A kiss on the hand.
ตบหน้าลีโอนาร์โด เดคาปิโอเคยทำงานในร้านซับเวย์หรือจะให้รีดนมวัวกับขับรถแทรกเตอร์เธอก็ทำได้ ถ้าผมถามว่ามีนักแสดงหญิงคนไหนที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก ชื่อแรกๆที่พวกเรานึกถึงคือชื่ออะไรกันครับสำหรับผมแล้วนั้นชื่อแรกๆที่นึกถึงก็คงจะเป็นแองเจลิน่าโจลีสการ์เล็ตโจฮันสันเอมมาสโตนหรือนาตาลีพอร์ตแมนแต่ถ้านับแค่ปี 2023 แล้วคงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าเธอแล้วครับกับ Margot Robbie นักแสดงหญิงผู้ที่ถูกนิยามให้เป็นเจ้าหญิงที่จับต้องได้ ผู้ที่ถูกรับเลือกในบทบาท barbie ฉบับ live action ตุ๊กตาที่เป็นความฝันของเด็กสาวทั่วทั้งโลก ชีวิตของมาโก้นั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปรู้จักเธอกันมากกว่านี้ครับ กับเอ็มเล่าพอดแคสต์เธอพร้อมจะส่งมอบการแสดงทุกอย่างเท่าที่เธอทำได้ และทำมันออกมาอย่างไร้ความลังเล นี่คือตัวอย่างของคำชมของดิโอโกคาวานักแสดงผู้ที่เคยร่วมงานกับ Margot Robbie มาก่อนครับ ถ้าจะให้เปรียบเส้นทางอาชีพการแสดงของ Margot Robbie นั้นเป็นยังไงคงเปรียบเสมือนซินเดอเรลล่าในชีวิตจริงค